ครับงานนี้ไม่ดับก็ดังอ่ะ กินอร่อยจนเหงื่อไหลไทยย้อย นุ่มนวลครับ โดยสอบสวนพยานทั้งหมดนะครับเจ้าของโรง และเจ้าของโกดังแล้วก็ผู้ถือเลยนะครับใครอยากเข้าไปตรวจสอบเชิญตามสบายจาก สาธารณจังหวัด เรียบร้อยครับ เชิญครับที่สองจาก โรงงานครับ ผู้แทนคลังสินค้านะครับ โรงงานครับ ผู้แทนโรงงานผู้แทนโกดังครับ อันนี้อกสนะครับ ครับก็เชิญเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดเลยนะครับเปิดแล้วก็รอให้เขาไปเคลียร์ก่อนความปลอดภัยครับแล้วเดี๋ยวท่านเข้าแต่ใครหิวข้าวก็ไปกินได้เลย
รอเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบความเรียบร้อยสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้น คณะท่านรองนายกรัฐมนตรีและพี่ๆศูนย์ ขอเชิญที่ขึ้นในวันนี้นะคะ ทางจังหวัดนะคะ มีตัวแทน
คือไม่มันพี่ ที่รบกวน มีหกครับไม่ใช่ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวนะพี่ผมล้างไม่ออก
ใช้ได้หมดอ่ะ เพื่อจะพิสูจน์ทราบให้สิ้นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องว่าข้าวสิบปียังสามารถที่จะใช้หุงใช้กินมีคุณภาพที่ดีอยู่หรือไม่เชิญผู้ที่ต้องการพิสูจน์ มีกับข้าวเรียบร้อยกะเพราไก่กับไข่เจียวนะครับก็สามารถกินได้ ก็ทั้งหมดวันนี้เพื่อต้องการพิสูจน์แล้วก็ถ้าหากว่า สิ้นข้อสงสัยภายในเดือนพฤษภานี้ผมจะเปิดประมูลสาธารณะให้ทุกคนมีสิทธิ์จะเข้ามาร่วมในโครงการประมูลได้ ก็คาดว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยราคากลางก็ตีละสิบแปด สิบเก้าบาทหรือสิบแปด เอ่อ สิบแปดบวกลบนะครับแล้วคิดว่าราคาตรงนี้เป็นราคาที่น่าจะได้มาตรฐานต่ำที่สุดแล้วก็ประมูลกันไปประมูลได้มากได้น้อยก็อยู่ที่กระบวนการประมูลซึ่งผมจะเปิดให้ทุกคนเข้าประมูล ได้มีสิทธิเท่าเทียมกันในการประมูลนะครับ แล้วก็ถือเป็นการสำรวจ ข้าวสองโกดังสุดท้ายของโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งข้าวทั้งหมดเนี่ยได้ทำมาแล้วสิบปี เป็นข้าวตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นข้าวในช่วงนั้นที่เข้าสู่โครงการจำนำข้าว จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ สิบ ปีพอดีบวกลบนิดหน่อย เราถึงได้พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าดูจากกายภาพ เมล็ดข้าวยังมีจมูกข้าว ยังดูสวยงาม สีสันอาจจะมีความเหลืองมากขึ้น
นี่ทานตรงนี้เลย ข้าวไม่มีเสื่อมครับ
งานนี้ไม่ดับก็ดังอ่ะ
ที่สีเหลืองเนี่ยคือกายภาพเขาเป็นแบบนี้ คุณภาพสารอาหารเนี่ยเอาไปเทสได้เหมือนเดิม พี่พี่ลองทานข้าวเปล่าด้วยรสชาติเหมือนข้าวมะลิไหม
ท่านลองหม้ออื่นบ้างฮะ
กินอร่อยจนเหงื่อไหลใครย้อย นุ่มนวลครับ
จังหวัดสุรินทร์เนี่ย
กลิ่นหอมอาจจะ
ท่านท่านทานทานข้าวเปล่า โอเคโอเค พี่กินข้าวเปล่ามันก็เหมือนข้าวที่เรากินทุกวันแหละ
เฮ้ยตักให้สื่อด้วยเลย
อันนี้ไม่ใช่โลละสิบแปดบาทแล้วเดี๋ยวประมาณยี่สิบสองบาทเนี่ย
ตักให้สื่อด้วย
ให้ท่านลองตักท่านลองตัก ท่านท่านครับเช็ดชู่นี่หน่อย
แสดงว่ารัฐบาลที่แล้วนะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ